Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัด fctp Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีครับนะท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็นะครับไม่ข้ามโฆษณานะครับผมนะครับ อี พี นี้จะพูดเรื่องขังลืม ทฤษฎีขังลืม ทฤษฎีคือความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ในแต่ละเรื่อง ที่เราอยากให้เรื่องนั้น มันปรากฏ หรือข้อสงสัยเกิดขึ้นว่ามันดำเนินไปอย่างไร นะครับเรียกว่าเป็นทฤษฎีจะจริงไม่จริงก็ได้นะครับทฤษฎีขังลืมเนี่ยนะครับ ในบางคดีนะครับในบางคดีนะครับที่ต่อสู้กันมาเรียกว่า สามถึงสี่ ปี ระยะเวลายาวนานในการต่อสู้นะครับเรียกว่า มันก็มีทฤษฎีหลายเรื่องมันก็มีความคิดหลายอย่าง มีสมมติฐานหลายแบบ นะครับมีหลายประเด็น แต่ยิ่งนานไปบางครั้งมันก็ยิ่งสับสน แน่นอนครับการจะบอกว่าใครเป็นคนร้ายใครเป็นคนทำเนี่ย มันมีหลายจุดหลายอย่างที่จะต้องเชื่อมโยงให้เป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ ถ้าไม่เป็นเรื่องเดียวกัน มันก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าต้องสิ้นสงสัยอะนะครับ แต่ว่าในคดีนี้นะครับอยู่ที่ดาวอังคารนะฮะ เราเรียกว่ามาสามปีแล้วเนี่ย สามสี่ ปีแล้วมันไป มันเหมือนมีการปรุงแต่งมากไป มันมีการหลอกลวงมากไปมันมีการหลอกล่อมันมีการอำพรางซ่อนเร้นมากไป บางครั้งเราอาจจะ เดินตาม หลุมพรางเขาก็ได้ที่ให้เราออกจาก พื้นที่บางอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นทฤษฎีขังลืมของผมเนี่ย ผมจะขอย้อนไปในวันเวลา ผมจะขอย้อนไปในวันต้นๆซึ่งช่วงนั้นบุคคลเหล่านั้นหรือคนต่างๆจะไม่ค่อยมีการปรุงแต่ง ยังไม่มีใครมาแนะนำยังไม่มีคนอะไรมาบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าแบบนี้คือมีการจัดตั้งมีการจัดฉากมีการจัดการ ดังนั้นเราขอย้อนไปนะครับ ในช่วงแรกๆที่จู่ๆมีชายคนหนึ่ง ออกมาโพสต์ว่าเขานี่แหละเป็นคนทำเรียกว่าให้ขออโหสิกรรมเลย มาจากการพลั้ง นะในการทำให้ น้องเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นทฤษฎีนี้เราก็เลยย้อนไปใหม่ สมมุติว่าวันนั้นนะฮะ เพราะว่ามันมีการบอกว่าเขาไม่ได้เข้ามาบ้าน แต่พอมีคนรู้ทันว่าเห็นเข้ามาบ้าน ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงหรือเก้าโมงยี่สิบก็มีคนเห็นเก้าโมงสี่สิบก็มีคนเห็นเนี่ยจะย้อนไปที่ก่อนเก้าโมงยี่สิบ เก้าโมงยี่สิบมีคนเห็นสวนทางที่ออกมาจากหมู่บ้านแสดงว่าต้องย้อนไป นะตอนเขาออกมาจากหมู่บ้าน อาจจะประมาณเก้าโมงก็ได้ เพราะว่าทางที่สวนกันเนี่ยมันอยู่ประมาณห้ากิโล การจะออกมาจากบ้านนะครับแล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เขา ไปเจอใครบางคนนะฮะเรียกว่าขับรถสวนกันเนี่ย อันนั้นเวลาอยู่ที่ เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีหรือเก้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ดังนั้นทฤษฎีนี้มันทำให้เราต้องนึกย้อนไปว่าทำไมคนคนนั้นจึงพยายามออกมา แล้วก็รับสารภาพ มีการแท็กคนในครอบครัวแล้วก็รับสารภาพมีคนแคปได้หมดเลย แล้วก็หนึ่ง ไม่มีการออกมา บอกรายละเอียด ไม่มีการออกมาปฏิเสธไม่มีการออกมายอมรับไม่มีการบอกว่า เฟซปลอม คนแฮ็กไม่มีเลยนะครับคือเงียบหายไปเฉยๆสร้างความงุนงง ของชาวบ้านและชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปถามใครใครจะกล้าไปถาม เพราะว่าเขารับสารภาพว่าทำน้องเสียชีวิตจริงๆเหมือนปล่อยวางแล้ว เหมือนปล่อยวางแล้ว เหมือนมีอะไรอยู่ในใจเขาเนี่ยนะครับ ว่าเขาไม่ไหวแล้ว แสดงว่าตอนนั้น มีการปล่อยให้คิดคนเดียวไว้เยอะอยู่คนเดียวระวังความคิดจนปล่อยเรื่องนี้ออกมา ถ้าว่าเรื่องมีการเข้ามาจัดการมั่งแล้วก็เรื่องเหล่านี้ก็หายไปเขาถูกจำกัดในการพูดคุย ต่อมามันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งนะครับมีคนบอกว่า ถ้าซื้อน้ำแข็งแสดงว่าจะต้องมีคนเข้ามา เพราะว่าตอนนั้นร้อนมากวันนั้นร้อนมากมีที่ใส่น้ำแข็งไว้เหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะครับหรือมีคนอยู่จึงซื้อน้ำแข็ง หรืออย่างไรทฤษฎีเหล่านี้ก็บ่งบอกว่าเหมือนจะมีการรอว่าจะมีใครมาดื่มน้ำเย็นๆนะครับนั่นคืออยู่ในหนึ่งในทฤษฎีนะครับแล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะเขาบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ขัง ขังหนู แล้วก็มีคนบอกว่ามีการทำหนูตาย คู่ละหมื่น มันเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ จึงจะทำให้ มีคนที่จะรับสารภาพ นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันกวนใจเขา มันกวนใจเขา แล้วเขาก็บอกว่าเขาบันดาลโทสะ ดังนั้นถ้าเรื่องผ่านมามันเงียบงันอะไรทำนองนี้เราก็ย้อนไปที่เดิมได้ไหม ทฤษฎีขังลืม ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ลงไม้ลงมือแต่ความโกรธความโกรธ อาจจะมีการ ทำแทนขังแทนสิ่งที่ตายไปก็ได้ อาจจะหุนหันออกไป แล้วก็ลืม แล้วก็ลืมเลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้เราพูดเพื่อให้คิดว่าเอ๊ะมันผ่านมา สามสี่ ปีแล้วทำไมมัน ไม่มีอะไรชัดเจน การต่อสู้ในชั้นศาลก็อย่างที่ว่าครับก็มีการเล็ดลอดออกมาเห็นหมดแล้วว่าข้อมูลชัดเจนว่าไม่มีคนร้าย คดีนี้ไม่มีคนร้ายไม่มีใครพูดถึงจำเลย ไม่มีใครเห็นจำเลย เป็นต้น นะฮะดังนั้น เราพยายามถูกโยงมาแล้วก็พาเราไปตามเขาอยากให้เราเห็นอะไรรู้อะไรหรือเปล่าแล้วไปแล้วก็เออมันมันรู้สึกว่าออกไปจาก เรื่องเดิมๆมากไปนานไปเราก็จะหลงลืมหรือเราจะหลงทางไปเลย ถ้าไม่ใช่จำเลย สมมติว่าต่อสู้ไปไม่ใช่จำเลย ก็ต้องหาคนร้าย ถ้าหาคนร้ายจะไปหาไหนล่ะครับเพราะว่าเราถูกชักจูงออกไปยาวนานเกินไป ดังนั้นเราก็เลยย้อนไปที่ การรับสารภาพของใครบางคน ว่ามันมีทฤษฎีเหล่านี้ไหมมันถึงขนาดไหน จนต้องยอมรับสารภาพ แสดงว่าเรื่องนั้นมันปวดใจมาก มันอาจจะช็อกจะชักได้ตลอดเวลา ดังนั้นทฤษฎีขังลืมก็คือ โมโห แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขารัก อยู่ในอยู่ในที่กักขัง เมื่อโมโหเสร็จแล้วก็เลยเอาไปขังแทนเลย นะครับนี่คือทฤษฎีขังลืมอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่พูด แต่ถ้าคุณสับสนว่าคดีนี้ มีผู้เสียชีวิตแต่ทำไมหาไม่ได้หาไม่เจอ ผู้ที่ถูกสงสัยก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาทำจะบอกว่าเขาอุ้มก็ไม่มีใครเห็นจะบอกว่าเขาเอาไปไว้ตรงนั้นตรงนี้จนตายก็ไม่มีใครเห็นจะบอกว่าเขาไปจัดฉากก็ไม่มีใครเห็น แล้วคุณจะยังให้เขา เป็นคนร้ายทำไม เมื่อหลักฐานไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่มี ถ้าอย่างนั้นเขากำลังพาเราไปจนแต้มคือไปไม่เป็น เพราะว่าเราต้องย้อนกลับมาดูในจุดเริ่มต้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราลืมหรือยัง นะครับก็ลองช่วยกันคิดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมจนถึงเวลานี้นะครับขอบคุณมากครับผม